ว้าว สวยมาก ดูใส่น้ำค่ะ ระยิบระยับเลย สวยงามมากๆเลย โอ้โห สวยงามมาก มีปลาด้วยนะคะ ซูมปลา ปลาก็ยังเยอะเหมือนเดิม เยอะมาก โอ้โห บรรยากาศก็ดีนะคะ